เออ สวัสดีครับแม่หน่อย
สวัสดีเจ้า
เออ
มันคือเงื่องขึ้นจังซี่ดอกมันแหม
ปีหน้าบ่ได้มาน้ำลูกหรือมั้งเนี่ย
ไหน พี่นาบ่ได้มา
รับเหมารับเหมาเฮ็ดมาไล่แม่
บ่มาบ่มาก็บ่ได้คือเก่าแล้วบ่มีไผเฮ็ดให้
เฮ็ด เฮ็ดวงอื่นน้ำแม่รับบ่สิรับให้
เอามาเดียวเลยว่ารับเฮ็ด เอามาเดียวต้องรับเฮ็ดได
หมื่นละห้าร้อย ค่าแม่หน่อยเย็บมาลัย นี่คือกิจวัตรประจำวันเพิ่นครับมื้อนี้ เฮ็ดมาลัยให้ลูกสาวซุมื้อครับพี่น้องครับเป็นแต่มื้อใดฝนตก บ่มีหม้องนั่งนะครับ สถานที่บ่เอื้ออำนวยมื้อนั้นแม่หน่อยก็สิยกเลิกหรือว่า ยกยอดไปทำวันต่อไป โอ้ยบ่ได้เกี่ยวเฟียหานอนแล้วบัดนี้
เอา แย่ไปนี่นี่
วงเองแว่นตาอายุใส
เอาแว่นตามาเดียวบ่
เพิ่นลงรถมาเนาะเพิ่นตาเพิ่นว่าอันนั้นอยู่ นี่ ถึงน้ำลายบ่นี่
ซื้อชีวิตไม่ได้
<laughs> เอาใส่ได้ดีจริงๆนะคือไม่แสบตาไง
อามาเดียต้องยกอามาเดียมานี่อามาเดียเสียสละแว่นตาให้หลานนี่
เอามาแม่คาแว่นตา เอาแว่นตาเพิ่นใส่ครับเมื่อเช้านี่เพิ่นแสบตา เพิ่นนอนหัวตะเตือนครับ เมื่อเช้านี่ลงรถตู้เห็นตา มัวมัวบ่ยิ้มแย้มแจ่มใสก็เลยเอาแว่นให้เพิ่นใส่ ป้องกันสายตา
แล้วหรือที่นั่น
ได้นอนไปเนาะแม่บี นอนแล้วบ่จ้า
นอนแล้วจ้า นอนเมื่อกี้ล่ะได้ยินเสียง เพิ่น สิมาแอบถ่ายก็เลยตื่นจ้ะ
เออ <laughs> อย่าให้รู้นะ ว่าพากันหลอยแอบถ่ายตอนกลางวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
โอ้เห็นยังขันนอทางนี้
น้อย
แอม โอ้ย
บ่เหลือ
บ่
แมนเพลงสองยังบ่แมนเพลงแรกเต็ม
แท็กเพลงแหลกแมนบ่
แมนเต็มเต็มเลย
โอ้ยมาตัวอะไรต่อ
เอาลองเบิ่งเอาเจอผมปิ้งกันมาเลย
ไปอาจสามารถกับว่ามีห้องพักมื้อเช้าเมื่อคืน
พนมไพรกับบ่มี
พนมไพรก็คือบ่มีเลย
ยโส
ยโสกับบ่มีจักหม่อง
ยโสกันแล้ว
อ่ายโสจังหวัดบางไง
เอาถามไม่หน่อยไม่หน่อยไปก่อนหรอก
บุญบั้งไฟยโสเอาอันเห็นรถจอดข้างทางเต็มเลย เขาบ่มีหม่องนอนคือกันเขาจอดนอนหาหม่องพักบ่ได้
โอ้มวน
บุญบั้งไฟไง
ก็เลยหนีมานอนนั่นดี มันก็เป็นนางเหงาตอกเสาะตอกเสาะดีเนาะ
บ่เหงาเด้อ
อ่ะ
เพิ่น
เออมึงตาลิต้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยหันหน้ามึงด้วย
เพิ่น บูชากันเทศ
ทำทำเป็นแบบคือถ้าเสือเริ่มเรื่อยๆด้วยเสือเป็นปก
พระมหาสมปอง แหม บูชากันเทศเพิ่น
เอา หนึ่งสองสาม เออ
เอามาเดี๋ยวเพิ่นนั่งเว้าเกือบสองชั่วโมงสุดยอด
อีเหลีย
นะ
คนเบิ่งนั่งเบิ่งยันสอดแจ้งอ่ะ
น้ำมึงสดแจ้งว่ะ
สามสี่พัน
พอสิเบ้าพื้นแม่หน่อยย่านแม่หน่อยไปเปิดเบิ่งอยู่ในไหลอยู่
โอ้ย เปิดเบิ่งอยู่ขึ้นเบิ่งอยู่
<laughs> เอาเจ้
อันบ่แม่นแค่มาเดียว
เบิ่งใส่เขาไล่จอนที่แจ้งนี่
คอมเมนต์
ก็นั่นล่ะ
บ่นนก็บ่นอน
เบิ่งในคอคอชิตา
ว่าเออเออแล้วบ่นอน
บ่ยตาก็เข้าไป บ่นนก็เข้าไป
ไม่หน่อยก็เบิ่งน้ำพอชิตา เอาไม่เดี๋ยวเอาพื้นบ่ได้ดอกอย่าเอาพื้นเมาต้อหนาโลด
เออ
เออกล้าว่าว่าเอา
กล้าเว้า
กล้าว่าว่าเอา
บ่ยังว่าพื้นบ่ได้ยิน
อ่า
แม่นอยู่ ต้องหาเว้าพื้นเนาะ
หาว่าพื้นว่าต้อหนาเลย
มีหยังมาถามโลด
มีหยังถามเลยสงสัยหยังถามมา
โอ้ทางนั้นเน็ตลมเลยแม่ทางนั้นสาธุ
เออ มีแต่ทางเข้าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่ทางเข้าเนาะ
ขอให้เน็ตลมเนี่ย ให้ค่อยโหลดได้ผู้เดียว
เฮ้ย มื่อนี้คอยให้ลูกสาวกินน้ำมนต์ได้มื่อนี้ คอยให้กินปังๆเด้อลูกสาวเด้อ
ปังอยู่กันบ่นอน
ประหยัดเนาะ
อ่า
กันบ่นอนปังอยู่
ว้าวคอยเอาน้ำมนต์มาให้ลูกสาวกินได้มื่อนี้
เอา เพราะการคือเตียงหนาเร็วแท้
มึง
เป็นปอบจะได้
เขาเอาน้ำมนต์มาให้มึงกินแล้วมึงบ่รู้บ่
บ่แม่นน้ำมนต์ที่แต่หนูหนูถือคู่เดี๋ยวเขา
น้ำยังไง
บ่ให้กินเหล้าแล้วบัดนี้หนู
เขาไปกินเหล้าอยู่ใส่
สองสอง
เขาไปกินเหล้าอยู่ใส่
โอ้ย ไปไหนกินปูตาเล็กปุ่นเด้อ ป้า ป้า
กูต้ากูต้า
กูต้า
กูน่ะ
กินแล้วผิวใสเห็นบ่น่ะ
ป้า
อยากสวยอยากใส
อยากสวยอยากใสต้องไปกังนำ กินวันละห้าห่อ
อีหลีอ่ะ
ขาวแท้
เกินไป
ห้าห่อเด้อขาวแท้เลย
การซองเด้อพี่น้อง
ผมมีสูตรขาวทางลัด เอาบอกขาวทางลัดเลย
ถอดเสื้อสีดแม่งมันเย็นดิ
เอาบ่
ทางหลังก็จะเบตาเบตา
เย็นเย็น อ่ะมาเดี๋ยวต้อง มาเดี๋ยวต้องไล่อีกมื้อนี่ ห้ามนอน นอนไม่ได้ต้องไล่ทุกวัน
บอบอเมียเราไปนอนมื้อนี้
แต่ของดีมันก็เลย
อ้ายหมดแล้ว
เหรียญพญาครุฑ
ทางลัด
ไม่หน่อยก็ได้
พี่ยา
นี่ดอกจาน ดอกจาน อันเดียวเป็นเบาตัวนี้
เออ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 เป็นสาวเด้อ มุกไปเนี่ย
พูดหรือยังเนี่ย
ย่องแม่ก็บ่ได้
เออ
ย่องก็เขินอยู่สั่น โอ้ยหางยัง เศร้ากินกินกับตันเดียว น้ำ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 
ขอบคุณค่ะ
เอามาเดียว แขนนั่น ได้
พ่อเอกก็ได้
เห็นมี
เพิ่นให้จ้าอันอันนั้นพ่อเอกก็ได้ งามดิ เหมือนนาฬิกาเลยเห็นไหม อะไรรวยแล้วเอาไปยังเดี๋ยวนี้
หามาเดียวนั่นแหละรวยแล้วเอาไปเห็นหยังเอามาให้แม่หน่อย
โอ้คาถาคาถาที่บอกไม่ได้เห็นปะ
นี่ว่ากันคิดจะบอกยังก็บอกไว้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 แม่เนาะ
เออ
แต่แต่ว่าเรียนนะพอก็น้ำคู่สิเนาะ
เออ
หลายคนอยากรู้
แมน
โอ้ขึ้นหัวคอนี่ก็ได้ดิ
เออ
หลายคนอยากรู้
เออ
ว่าพ่อโจพูดอย่างไรนี่คือชื่อนี่ก็ได้ได้มาเนี่ยเสียนอาพี่เลยเนี่ย
เออ เออ
แต่ว่าเดี๋ยว ขออนุญาตสงวนสิทธิ์เนาะมันมันเป็น
อ่า
มันเป็นมันเป็นมันเป็นคาถาออกจากปากแมนแมน
คาถาไปคาถามันเนาะ
แมนเรียนน้ำพอก็น้ำคู่
ครับ แต่ข่อยก็อยากรู้ไหม
อยากรู้ยัง
กับกับยางมาทายอยู่นี่แหละเขาเป็นปีๆไหม
ผมได้ยินอยู่เด้ผมมูอยู่เด้
ตอนนี้ยินว่าแนว
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นคาถาเป็น
ก็
ว่าคันเราเอาออกปากกากๆก็ได้ยินแต่ว่าเฮงๆปังๆนั่นแหละ
อ่า
แต่ว่าอันที่เราจมปากจมคอน่ะ
เว้ยยูซิสิไปจับหมูมีหมูหมูมันหมูหมูมันบ่ได้เนาะ บอกให้ยูซิสิย้อนได้สิแนวกินปลาใหญ่ในการปักเขียว จงมาเก่งมาเทมาคังไม่ไม่ว่า
เหรอไปแล้วไปส่งลูกแล้วบัดเนี่ย
มาสอสองสองสองสอสองสองสอสองสอง คนละคาถาคนละคาถา